รายงานผลการดำเนินงานตำแหน่งบรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 2 นางสาวกุลธิดาเงินประมวล บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านเขว้า สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ งานบริหารงานทั่วไป แผนการปฏิบัติประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านความเห็นชอบ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า มีกระบวนการในการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาตามอัธยาศัย แผนการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัยต่อผู้บังคับบัญชา สรุปผลการดำเนินงานประจำปี ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสกร.มาจัดทำแผนการดำเนินงานและโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการอ่านสกร.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชน โครงการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมอ่านทุกวันบันทึกทุกคืน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและอนุรักษ์ธรรมชาติ และส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ภายในกิจกรรมมี กิจกรรมตอบคำถามเพื่อชิงรางวัล กิจกรรมร้องเพลงคาราโอเกะ กิจกรรมบันทึกความรู้ กิจกรรมสัปดาห์วันรักการอ่าน ภายในกิจกรรมมี กิจกรรมส่งเสริมพื้นที่น่าอ่าน จัดมุมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เพื่อดึงดูดทุกคนทุกช่วงวัยให้เข้าใช้บริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านการเล่าบุ๊กเทล อ่านบอกรักและแนะนำหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น นิทานพื้นบ้าน การบอกเล่าเรื่องราวนิทานพื้นบ้านที่ชอบ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ตะกร้าส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน อยู่ที่ไหนอ่านที่นั่น ส่งเสริมการอ่านผ่านชุมชน และกิจกรรมรับสมัครอาสาสมัครเพิ่มเติม รายงานข้อมูลสารสนเทศ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า มีการรายงานข้อมูลสารสนเทศ ผู้เข้าร่วมโครงการ ผ่านระบบดีมีต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า มีอาคารสถานที่เหมาะสม มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ งานเทคนิคห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า เผยแพร่ข่าวสารความรู้กิจกรรมต่างๆของห้องสมุดให้กับสมาชิกประชาชนทั่วไปได้ติดตามผ่านช่องทาง Facebook YouTube และ LINE บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้าได้ร่วมจัดนิทรรศการการเรียนรู้ตลอดชีวิต นำโมเดลฐานการเรียนรู้การทอผ้าไหม ฐานการเรียนรู้การปลูกผัก และโครงการในพระราชดำริ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปจัดนิทรรศการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้าได้ร่วมกิจกรรมการทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านผ่านเซียมซีรักการอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ผู้เข้าร่วมมีนักเรียนและคณะครูโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้าวิทยายน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเช่น บรรณารักษ์ห้องสมุดได้รับมอบหมายให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานของสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้าประจำทุกเดือน สรุปมุมเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอบ้านเขว้า สรุปโครงการสุขาดีมีความสุข สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า และสรุปสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า บรรณารักษ์ห้องสมุดได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ร่วมกิจกรรมประเมินสกร.ระดับตำบล 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2567 สกร.ระดับตำบลนอนแดง กิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ร่วมอบรมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตามพรบ.กรมส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2567 ระยะที่ 2 รุ่นที่ 1 จากสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมโครงการการจัดทำคลังข้อสอบออนไลน์ ข้อสอบกลางภาค ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ